And I'll keep it hush.
เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะเรามีอยู่เกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ ตัวเต็มนะฮะวันนี้ เอฟ เค จะมาสอนทำเครื่องแลกเปลี่ยนไอเทมนะครับสุดเจ๋งเลยนะครับคลิปนี้นะครับผมได้ไปดูกับของฝรั่งมานะครับแล้วเอามาประยุกต์ใช้นะครับประยุกต์เลยนะฮะใช้มาประยุกต์ใช้โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันโอเคนะครับสิ่งแรกนะครับขุดบล็อกนะครับสี่คูณสี่เอ้ยไม่ใช่สามคูณสี่เออนะฮะก็ข้างหน้านะสามนะฮะคูณสี่ฟึบโอเคประมาณนี้โอเคแล้วขุดลงไปเลยนะครับขุดลงไปประมาณเอ่อสามสองสองบล็อกมั้งเอ่อเอ่อสองบล็อกนะครับนี่ก็รวมๆแล้วขุดลงไปประมาณสามบล็อกครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมปิดตรงนี้นะเอ่อเดี๋ยวอุปกรณ์ผมจะมาบอกอีกทีแล้วกันนะฮะสิ่งที่ต้องมีนะครับบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกครับผมใช้บล็อกไม้นะครับ redstone redstone torch repeater comparator เอ่อ dropper บล็อก redstone chest แล้วก็ hopper มีแค่นี้ครับโอเคนะฮะแล้วก็นะครับเราจะเอาฝั่งนี้ครับเป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าปล่อยไอเทมนะฮะให้วางบล็อกมาหนึ่งสองสามนะฮะประมาณนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสามนะครับจากนั้นครับก็วาง hopper อย่างนี้ครับนี่อย่างนี้เลยแล้วก็วางชี้ลงไปนะครับสองอันนะครับอ่าสองอันนะครับแล้วก็เรามาเออเรามาทุบบล็อกตรงนี้ครับวาง chest ลงไปนะครับวาง chest ลงไปเลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็เราก็ใช้คอมคอมอะไร comparator ใช่ไหมไม่ใช่นี่อันนี้มันชื่ออะไรวะ redstone คอมพีอะไรเนี่ยเออช่างแม่งเหรอครับ <laughs> ช่างมันโอเคนะฮะวางหันหน้าไปฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ redstone repeater วางหันหน้าไปฝั่งนู้นครับนะโอเคนะครับจากนั้นครับวางบล็อกอย่างนี้ครับข้างล่างนะครับตรงนี้ครับวาง redstone นะฮะแล้วก็วาง redstone torch ตรงนี้ครับแล้วก็วางบล็อกตรงนี้วาง redstone torch อีกทีนึงนะครับโอเคนะหวังว่าคงทันกันนะแล้วก็ เอ่อ วางบล็อก ตรงข้าง chest เนี่ยฮะหนึ่งบล็อก แล้วก็ redstone บนนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ repeater นะครับ วางหันหน้าไปฝั่งนู้น โอเคนะครับ ถ้าขึ้นไฟแดงนี้คือใช้ได้ นะครับ จากนั้นครับมาฝั่งนี้ครับผม เอาวาง redstone บล็อก redstone นะตรงนี้ครับ ข้างๆเนี่ย คอมเนี่ย รี ไอเนี่ย redstone คอม นะฮะ โอเค แล้วก็วาง red redstone ลงไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะ โอเค ยังไม่เสร็จนะ จากนั้นเราก็วางบล็อกตรงนี้ครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็วาง redstone torch ตรงนี้ครับ แล้วก็วางบล็อกขึ้นไปอีกหนึ่งบล็อก โอเค นี่ครับ แล้วก็ วางบล็อกขึ้นมาครับ อย่างนี้ครับ เอ่อ เป็นแนวนี้ นี่อย่างนี้นะครับ โอเค ตรงนั้นมันเกี่ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วก็วางอย่างนี้ครับ เราจะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับ เราวาง redstone ลงไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็หันมาตรงนี้นะครับ เอาเนี่ยครับ อันเนี้ยหันหน้าไปฝั่งนู้นนะครับ โอเค แล้วก็เอา อันนี้ครับ เอ่อ redstone repeater วางหันหน้าเข้านะครับ แล้วก็วางสาย redstone มานะครับ โอเคนะฮะ ก็วงจรเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็วาง dropper ลงไปนะครับ อ่า แล้วก็ตกแต่ง มันยังไม่เสร็จหมดนะฮะ ก็เดี๋ยว โอเคนะครับ เราจะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมครับตรงนี้ครับ ให้มาติ๊กไฟนะฮะ ก็ถามว่าทำไมถึงต้องติ๊กใช่ไหมครับ ก็ ถ้าคุณไม่ติ๊กใช่ไหมครับ อย่างไม่ติ๊กเนี้ย เวลาคุณ แลกไอเทมเนี้ย คุณมันจะออกมาให้คุณอันเดียวนะครับ สมมุติคุณทิ้งไป สามสิบสองมันจะออกมาแค่อันเดียวก็คือ มันเจ๊งนะฮะ ก็เราต้องมาติ๊กไฟตรงนี้ครับ โอเค นี่ครับ จากนั้นครับเหลือการ ใส่สิ่งของครับ โอเค เราลงมาข้างล่างนะครับ สิ่งที่ผมเลือกไว้นะฮะ ก็คือเป็นแท่งไม้นะครับ กับ เอ่อ นี่ครับ เอ่อ แท่งไม้สีทองนะฮะ มาอันที่ hopper อันที่สองครับ กดเข้าไปนะครับ เอาใส่แท่งไม้สีทองไปหมดเลย ใส่ไปให้เต็มนะฮะ จากนั้นครับก็เอาเตียงนะฮะ เอาเตียงครับมาใส่ให้เต็มช่อง ใส่ให้เต็มช่องเลย โอเค นะครับ โอ้ เจ๋งเจ๋ง เริ่มแล้ว โอเคครับ อันนี้คือสมบูรณ์แล้วนะฮะ เหลือ เหลือแต่ไป เอ่อ ใส่แท่งไม้นะฮะ ไม้สติ๊กในนี้ครับ เอ่อ ใส่ไว้ก่อน นะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ตกแต่งครับ ผมก็เอาประมาณนี้แล้วกัน นี่ประมาณนี้ โอเค อ่า นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีใช้นะครับ ก็คือว่าคุณเอาอันเนี้ยมาโยนใส่นะฮะ สิ่งที่คุณเลือกไว้อะ โยนใส่ไป มันก็จะออกมารัวๆ อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ผิดครับ <laughs> ผมใส่ผิด โอเค เอาใหม่ใหม่ ตามจริงผม <laughs> ผมต้องทิ้งไม้ใช่ไหม ผมใส่ผิด โอเค ละเมอ ละเมอโทษทีครับ เอ้ย เราต้องทิ้งอันนี้ครับ ทิ้งอันนี้ครับ แล้วไม้มันจะ drop มา คือคุณจะเอาเป็นอะไรก็ได้ครับ แต่อันนี้คือผมใส่สลับกันนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> โอเค โอเค ผมใส่สลับคงไม่ว่าอะไรกันนะฮะ โอเคครับ มันก็ออกมาประมาณเนี้ย อ่า แต่ถ้าคุณไปปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะออกมาชิ้นเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ แชร์ Subscribe และคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเค นะครับ ก็คลิปที่ผมสอนเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ได้อีกนะครับ คือต่อยอดนะครับ แล้วแต่ความคิดเรานะฮะ ก็ตรงนี้ก็ see you again แล้วพบกันใหม่นะครับ ลาไปก่อน เย้ บายละ